สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในวิธีการทำแซนด์วิชทูน่าค่ะ แซนด์วิชทูน่าวันนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าใช้เป็นทูน่าสูตรน้ำยำของ อาฟเตอร์ยำ ค่ะ ก็คือเป็นยี่ห้อของ ซีเล็คค่ะ และวันนี้จะมาในวิธีการทำยังไงและจะทำยังไงให้อร่อยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบมีไม่เยอะค่ะ อย่างแรกก็คือเป็นทูน่ากระป๋องยี่ห้อซีเล็คค่ะ แล้วก็เป็นสูตรน้ำยำของ อาฟเตอร์ยำ ค่ะ ก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่าไม่ใส่ผงชูรส มีโอเมก้า 3 ที่เยอะมากๆ แล้วก็มีโปรตีนที่สูงค่ะ และตรงนี้ใครที่รักษาสุขภาพไม่ทานผงชูรสไม่ชอบผงชูรสนะคะ ตรงนี้ไม่มีอย่างแน่นอนค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็จะใช้เป็นแครอทค่ะ ใช้ครึ่งลูก ต่อไปใช้เป็นหอมหัวใหญ่ค่ะ ใช้ครึ่งลูกเหมือนกัน และต่อไปค่ะก็ใช้เป็นผักสลัดคอสค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ วันนี้ทำเป็นแซนด์วิชที่ขาดไม่ได้เลยก็คือขนมปังแผ่นค่ะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ วันนี้แอดมินใช้เป็นยี่ห้อนี้ค่ะ มาเริ่มขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาหั่นแครอทให้เป็นลูกเต๋าเล็กๆกันค่ะ และวันนี้ที่เราทำแซนด์วิชทูน่านะคะ ใช้เป็นสูตรน้ำยำของ อาฟเตอร์ยำ อาฟเตอร์ยำ เนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้นะคะ บางคนอาจจะแบบ อาฟเตอร์ยำ คือ อาฟเตอร์ยำ ก็คือเป็นร้านอาหารนะคะ ที่ขายแบบยำๆนะคะ ขายดีมากๆเลย คนก็เข้าแบบถล่มทลายมากๆ ตรงนี้นะคะก็อาจจะร่วมมือกับซีเล็คทูน่า แล้วก็เอาในสูตรของน้ำยำของ อาฟเตอร์ยำ นะคะ มาใส่ในทูน่าก็จะกลายเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของซีเล็คก็คือทูน่าในน้ำยำของ อาฟเตอร์ยำ ค่ะ และตอนนี้เราก็มาดูขั้นตอนต่อไปที่ทำไปแล้วก็คือหั่นหอมหัวใหญ่ให้เป็นเต๋าค่ะ และต่อไปค่ะในส่วนของสลัดคอสเราก็นำหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆหน่อยจากนั้นก็มาซอยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเราก็เอาทั้ง3อย่างใส่ลงในภาชนะ จากนั้นเราก็เปิดทูน่าในน้ำยำของ อาฟเตอร์ยำ นะคะ ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตานะคะ มันจะประมาณนี้ ก็คือรสชาติเนี่ยกลมกล่อมมาแล้วค่ะ เราแค่เทใส่ลงไปในผักเท่านั้นเอง ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้วนะคะ ไม่ต้องใส่มายองเนส ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้ว คือรสชาติเนี่ยกลมกล่อมมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมรับประทานเลย ใส่ผักนะคะ แล้วก็ใส่ในขนมปังแค่นี้ก็รับประทานได้เลยค่ะ และขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ วันนี้ใครที่กลัวว่าจะสุขภาพไม่ดีนะคะ อาจจะมีผงชูรสไม่มีแน่นอนค่ะในสูตรนี้ค่ะ มีความรสชาติแบบน้ำยำนะคะ สไตล์ อาฟเตอร์ยำ แล้วก็มีโปรตีนที่สูง มีโอเมก้า แล้วก็ไม่มีผงชูรส วันนี้ได้สุขภาพแบบเต็มๆค่ะ และขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มทำเป็นแซนด์วิชกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากการใช้ขนมปังแผ่นแรกวางไปก่อนค่ะ จากนั้นก็ตักทูน่าในน้ำยำ อาฟเตอร์ยำ ใส่ลงไปค่ะ เมื่อเราใส่ลงไปแล้วก็พยายามเกลี่ยให้เท่ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำขนมปังอีกหนึ่งแผ่นมาวางทับไว้ค่ะ แล้วก็ตักทูน่าลงใส่ไปอีกค่ะ วันนี้ถ้าใครยังไม่เคยได้ไปลองกินร้าน อาฟเตอร์ยำ นะคะ เราก็เอาทูน่านะคะ น้ำยำ อาฟเตอร์ยำ เนี่ยมาลองรับประทานดู แอดมินว่าได้กลิ่นไอของร้านยำ อาฟเตอร์ยำ นะคะ เข้ามาอยู่ในแซนด์วิชอันนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะเราก็นำแผ่นขนมปังแผ่นสุดท้ายมาวางโปะไว้ค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ เราก็มาทำต่ออีก แซนด์วิชที่เราทำนะคะ เราจะวางชั้นทูน่าทั้งหมดอยู่ที่2ชั้น ใช้แผ่นขนมปังทั้งหมดอยู่ที่3แผ่นค่ะ เมื่อครบแล้วก็จะวางทะแยงแล้วก็ใช้เอามีดตัดค่ะ และขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็ดูวิธีการทำแซนด์วิชกันไปก่อนค่ะ นี่นะคะ จากนั้นก็โปะมาแล้วก็จัดระเบียบให้เรียบร้อย จากนั้นก็นำมีดมาตัดค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วพร้อมที่จะรับประทานแล้วแถมรสชาติออกมาก็อร่อยมากๆเลยค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำซีเล็คทูน่าในสูตรของน้ำยำ อาฟเตอร์ยำค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินไปแล้ว สวัสดีค่ะ